สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ เหมือนเดิมชวนรถกับข้าวนะครับ นี่เป็นเวลา ตี 2:45 นี่อยู่เซเว่นพอดีนะครับผม เห็นพี่เขาบอกมีเมนูใหม่นะ เป็นตัวนี้นะ นี่นะครับ เป็นเกี๊ยวน้ำกุ้งหมูและหมูแดงนะ ไปพี่เขาเวฟดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปลองกัน นี่ครับได้มาแล้วนะ นี่เห็นไหมดูเกี๊ยวน้ำกุ้งหมูและหมูแดง นี่นะครับผมไหนขอไฟหน่อย ดูสีดิ อู้สีดีเนาะหมูแดงเป็นชิ้นๆเลยนะครับ เกี๊ยวน่ากิน ไปกินกันเลย ร้อนๆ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 ขอซดน้ำก่อน วิ่งอร่อยจริง กลิ่นหอมมากครับ น้ำซุป ขอลองแบบเกี๊ยวคำโตๆเลย ไหนไหนนี่นี่นะครับ ร้อนมาก ลองหมูแดงเขาหน่อย หมูแดงเขาดี หมูแดง หมูแดง สด หมูแดงดีมาก ไปเป็นมีผักด้วย เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ปะผมไม่แน่ใจ ผัก ผักยังกรอบอยู่เลย ชอบเกี๊ยวอ่ะ มันเต็มปากเต็มคำดีนะครับ นี่มีเกี๊ยวกับหมูแดงอยู่ด้วยนะ คำเดียวเลย อร่อยครับ